สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Earth Review รถ Eco Car นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซี นะครับผม ปี ยี่สิบสอง จดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เดี๋ยวจะให้คุณพี่ดูด้านข้างนะครับผม สีไม่มีการทำมานะครับ เป็นสีเทานมเดิมๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ความพิเศษก็คือผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ไปปลายๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคุณพี่คนไหนที่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ตรงนี้สามารถออกได้เลยโดยไม่มีคนค้ำนะครับ ด้านหลังจะให้มาเป็นกล้องกล้องหลังด้วยนะครับผม และพร้อมกับเซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ ตัวรถก็จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับผม เป็นสีรถบ้านแท้นะครับ ตั้งแต่ลูกค้ามาขายเลยก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ไม่มีการเก็บรายละเอียดของงานสีเพิ่มเติมนะครับผม คันนี้การันตีได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้ รถบ้านมือเดียวนะครับ ลูกค้านำเข้ามาขาย คันนี้จริงๆวิ่งไปแค่เพียง เจ็ดพัน กว่าโลเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนด้านในรถนะครับ กุญแจตัวนี้นะครับผมให้มาเป็นกุญแจ keyless นะครับผม ตรงนี้สามารถกดเปิดได้จากตัวรถด้วย แล้วก็สามารถกดเปิดได้จากกุญแจนะครับ ตรงพนักพิงด้านข้างนะครับผมจะให้มาเป็นปรับกระจกออโต้ไฟฟ้า สี่ จุดนะครับ ปลดล็อกรถ ล็อกรถนะครับผม แล้วก็ปรับกระจก เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ความใหม่ต่างไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับผม เบาะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับผม เดินด้ายสีขาวนะครับ เป็นเบาะหนังสองสีทูโทนนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันคอนโซลหน้านะครับ ประมาณนี้เลยครับผม รถใหม่ๆนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้ มี มีโหมดสปอร์ตมาให้ขับขี่ด้วยนะครับผม ตรงนี้เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับผม แล้วก็ระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็จะมีเป็น วี เอส ซี ให้นะครับผม แล้วก็ Start Stop นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหน้าจอจะเป็น แอล ซี ดี นะครับผม สิบสอง นิ้วนะครับ อ่า ตัวรถประมาณนี้เลยครับผม ตัวรถสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหรือโหมด Eco ได้โดยการเลื่อนลงตรงนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนลงให้ดู โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลยนะครับผม อ่ารถ รถใหม่นะครับผม เลขไมล์เพียง เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับผม แบตตรงนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม หน้าจอสามารถ control ได้โดยปุ่มเลื่อนด้านข้างนะครับผม ด้าน ด้านข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าด้านหลังให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่า โอเคครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับผมจะเห็นเป็นเบาะ two-tone นะครับผมเป็นเบาะหนัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนด้านหน้านะครับผม อ่า เบาะจะเดินด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็ให้พร้อมมากับกระเป๋าจิงโจ้นะครับผม หนึ่งจุดด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาจะไม่มีนะครับผม กลับมาอยู่กับด้านท้ายอีกหนึ่งรอบนะครับผม พอดีว่าเมื่อกี้คลิปตัดไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เปิดมาแล้วนะครับ ด้านท้ายค่อนข้างให้พื้นที่มากว้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ด้านหลังจะไม่ได้ให้มาเป็นชุด อ่า ยางอะไหล่นะครับผม รถปีใหม่ๆจะให้มาเป็นชุดซ่อมยางนะครับผม ตรงนี้สามารถซ่อมได้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ซื้อตัวหัวเปลี่ยนมาเติมใหม่ได้นะครับ รอยยางแนวปกตินะครับผม รถใหม่เดิมๆนะครับผม รูน็อตไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เพราะว่าคันนี้รถใหม่มากนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็จะแปะเบอร์โทรไว้ให้ใน description นะครับ สำหรับพี่คนไหนที่กังวลนะครับผมว่าจะออกคันนี้ได้ไหม หรือว่ามีประวัติติด แบ็คลิสต์บูโรหรือว่าติดล่าช้านะครับผม อ่า ผมแนะนำให้ไลน์หรือโทรมาคุยกับผมก่อนนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมช่วยปรึกษาเคสเต็มที่นะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็พบกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพี่ๆอยากให้รีวิวรถคันไหน รุ่นไหน คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการรีวิวรถมือสองของผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ